เจ้าของหมูมาพี่น้อง <laughs> เจ้าของหมูมาแล้ว มาเลยทางใดลุง บ่ ไปพี่น้องเลาะเบิ่งจะหน่อยเจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยู่พี่น้องอยู่ทางหลัง เจ้าของเฮือนเพิ่นอยู่ทางพุ้นพี่น้องก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์เจ้าของเฮือนให้ ฟังพี่น้องเอ้ยอันนี้มันหยังนะพี่น้องเอ้ย อันนี้เตาพี่น้องนี่เตา เพิ่นเฮ็ดเตาถ่านเอาท่อเฮ็ด เอาถัง แดงเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดเตา จุพื้นจุหยัง นี่พี่น้องผมสิพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งเพิ่น เฮ็ดอาชีพเสริมพี่น้องนี่คือ โอ้นี่คือหมูพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอาชีพเสริมเลี้ยงหมูพี่น้อง เฮ็ดอาชีพเสริมเลี้ยงหมูอันนี้สายพันธุ์ น่าจะเป็นหมูป่าสายพันธุ์ภูพานนะพี่น้องเด้อ มันจะเป็นเดอะล็อกผสมพี่น้องเดอะล็อกผสม สายพันธุ์เนื้อพี่น้องหมูป่าสายพันธุ์เนื้อเนาะพี่น้องเนาะ ราคาเดี๋ยวนี้ก็ราคาดีเติบอยู่พี่น้องบ่ได้สัมภาษณ์เจ้าของเพิ่น ให้เบิ่งพี่น้องเจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้องก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์ให้เบิ่ง สายพันธุ์ภูพานนี่กำลังเป็นสาวพี่น้องเลย มันตลาดต้องการสูงพี่น้องเดี๋ยวนี้ราคาเพิ่นประมาณ110พี่น้องหน้าฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะโลต่อโลพี่น้องหมูเป็นตัวประมาณ110บาทพี่น้องเอ้ย สะอาดได้คอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นกวาดให้ก็สิเอาห้ำแน่ให้หัวอาหารแน่ผสมกันแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียดายเจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยู่พี่น้องก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์ให้เบิ่ง นี่พี่น้องอาชีพเสริมนะพี่น้องเด้อไผ มีที่มีทางหรือไผคิดบ่ออกหรือไผอยากได้อาชีพเสริมก็ขอเชิญ ให้หาหมูป่าสายพันธุ์ภูพานมาเลี้ยงลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อ หมูป่าสายพันธุ์ภูพานนี่เพิ่นสิเอาพ่อพันธุ์เดอะล็อกผสมพี่น้องมันเลยกลายเป็นหมูเนื้อเลยพี่น้องเอ้ย ตลาดก็ต้องการสูงเข้าเคียงขายตามตลาดได้พี่น้อง นี่ก็สิพาเลาะนี่ก็เป็นเห็ดลินจือพี่น้องนี่เห็ดลินจือพี่น้อง เลยผมยังสิมาถ่ายสู่พี่สู่น้องเมือง และให้เสน่ห์มาแล้วถ่าย นี่คือเห็ดลินจือตกเกิดจากตอคามพี่น้อง สามารถรักษาโรคตับแข็งได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ อันนี้ท่อนี่ฮะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องอันนี้ท่อเพิ่นเฮ็ดเลี้ยงหนูพี่น้องนี่ ท่อเลี้ยงหนูพี่น้อง เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เจ้าของเพิ่นบ่อยากเป็นพระเอกเพิ่นเว้าก็เลยสิบ่ได้เปิดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่เจ้าของเพิ่นเลี้ยงหนูหนูนาพี่น้องหนูเขาเรียกหนูพุกเนาะ มีจักโตบอยนี่บอย นี่พี่น้อง แล่นเข้าแล้วพี่น้องแล่นเข้าแล้วแล่นเข้าแล้ว